คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาถึงคลิป สรุปแนวทางสามตัวบนตรงๆเนาะ ของวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้เนาะ นี่สรุปสามตัวบนนะครับตรงๆ ก็จะมีเด่นมีกันให้ เด่นก็จะมีอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่ อันดับแรกเราก็จะมาให้เด่นกันนะครับ เด่นก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า แล้วก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด จะมีศูนย์ ห้า เจ็ด จะเป็นศูนย์ เก้า เจ็ด รอบนี้บนนี่คือหลัก ที่เขาเด่นที่สุดเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง หลักร้อยนะครับ เขาเด่นคือศูนย์นะครับ หลักร้อยจะมีศูนย์ มีสอง มีหก มีแปด ผมให้มาสี่ตัว คือว่าสี่ตัวนี้ต้องมาหลักร้อยนะพี่น้องนะ แต่ที่เด่นที่สุดคือหลักศูนย์ ที่ผมจับให้นะครับ คือศูนย์นะครับ แล้วก็จะเป็น แต่ที่จริงอ่ะ ไอตัวหกนี่ก็เด่นเหมือนกันนะครับ หกศูนย์ เจ็ด หก ห้า เจ็ด หก เก้า เจ็ด เห็นไหมครับ ผมจะจับศูนย์กับหกให้ ถ้าใครชอบก็เอาศูนย์มา เออ เอาหกมาใส่ หกศูนย์ห้าก็ได้นะครับ อืม ผมจับให้เลยก็ได้เนาะ หกศูนย์ห้า หก ห้า ห้า แล้วก็หก เก้า ห้า ผมจะจับให้ สิบสองหาง นอกนั้นจะเป็นตัวกันก็จะมี แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แล้วจะเป็นหลักสอง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด แล้วก็สอง เก้า เจ็ด นี่แหละครับ ที่เด่นๆก็จะเดี๋ยวผมจะให้ไลท์ให้ทีเนาะ ที่ศูนย์นี่เด่นมากนะครับ ที่ผมอยากให้เน้นก็ตัวนี้ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ก็จะมีประมาณ หกหาง เลขหกใครชอบก็ตามได้นะครับ ถ้าใครชอบแปดก็เอาแปดมาใส่ได้นะครับ แต่นี้ผมจับให้แล้วเนาะ ก็จะอย่างเนี้ย หกศูนย์เจ็ด หกห้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด แล้วก็หกศูนย์ห้า หกหกห้า หกเก้าห้า เห็นไหมครับ ผมจับให้อย่างหลักศูนย์เนาะ ถ้าใครชอบ หลักสองก็เหมือนกัน แต่ก็ลองตามกันดูนะครับว่าหลักหลักร้อยเนี่ยใครชอบตัวไหน แต่ที่เด่นที่สุดคือศูนย์นะครับ ที่ผมจับสถิติเนาะ นี่แหละครับ ที่เด่นที่สุดก็จะมีอยู่หกหาง เดี๋ยวผมจะให้ จะเน้นให้ แต่ผมชอบตัวนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า กับตัวนี้ ตัวนี้ ชอบอยู่สี่หาง แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ เพราะสถิติมันย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ ผมก็ย้ำเสมอเนาะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วย เพราะว่าไอ้สามตัวตรงๆ ก็เด่นที่สุดคือศูนย์ หลักร้อย รองลงมาจะมีสอง มีหก มีแปด สี่ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ย้ำเนาะว่าต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง แต่ที่ผมจับเด่นที่สุดคือศูนย์ ใครชอบศูนย์ก็เอาศูนย์มาใส่หลักร้อยเนาะ เดี๋ยว หลักร้อย ถ้าใครชอบสองก็เอาสองมาใส่หลักร้อย ถ้าใครมีเลขในใจแล้ว เพราะว่าสถิติไอตัวที่ผมเคยให้อย่างเงี้ย มันไม่เคยหลุดนะครับ เพิ่งหลุดงวดที่แล้วนี่เนาะ ไอ้เลขหลักร้อยเนี่ย พอดีเป็นมันไปผิดสูตร ก็เลยหลุด แต่ก็ดีแล้วเขาหลุดแล้วส่วนมากก็จะเข้านะครับ แต่นี้ผมจับดูสูตรอื่นแล้ว เขาไม่หลุดเขาก็เข้ามายาว แต่สูตร ที่มันเข้าเน้นๆน่ะ เด่นๆน่ะคือศูนย์นะครับ ใครชอบก็ตามกันได้ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทาง ก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปกันด้วยเนาะ กด Subscribe ไว้ด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้อง วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ